สวัสดีครับมาพบกับเกมที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะพิเศษกว่าชุดอื่นๆนิดนึงนะครับ พอดีจะ ทำช่วงประกบคู่ให้ชมนะครับแต่ว่า ผมจะปิดบังชื่อเขานะครับ เพราะเราเคยทำแล้ว เปิดเผยชื่อนะครับ เปิดเผยชื่อแล้วมีคนมาร้องเรียนว่า ไม่อยากให้เปิดเผยเนาะ ก็จนเป็นเหตุที่มาที่ไป ว่าทำไมผมจึงต้อง มาตัดต่อที่หลังนะครับ มาตัดต่อที่หลัง เป็นกองโจร6แต้มดีกว่า บางคนก็ยังอยากที่จะดู ในแบบฉบับที่ว่าเห็นชื่อนะครับเห็นชื่อก็เลย ต้องลองทำให้สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยลองทำให้สักครั้งหนึ่ง ผลตอบรับยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทำให้เห็นตอนประกบคู่โอเค จริงๆก็มันไม่ได้สำคัญอะไรเกี่ยวกับเกมหรอก <laughs> แค่เห็นชื่อเฉยๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นหมากฮอสเลย บางคนก็อยากดูคะแนนนั่นแหละครับเข้าใจอยู่ อยากรู้จังเลยว่าคู่ที่เล่นด้วยเก่งไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เข้าใจได้ครับเข้าใจได้ จริงๆสำคัญกับเกมอะไรไหมไม่ก็ไม่สำคัญหรอกครับ อยู่ที่การเดินมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนเลยนะครับ สำหรับการเล่นหมากฮอส คะแนนสูงแพ้คะแนนต่ำๆก็มีถมไปนะครับ <coughs> นี่เล่นกองโจร6แต้มนะครับ ก็เป็นรูปที่เสี่ยงนะครับใครอยากเอาไปเล่นก็ไม่ว่าใครไม่อยากเอาก็ไม่เป็นไรนะครับ กองโจร6แต้ม มันก็ถามว่ามันตัดต่อยากกว่าเดิมไหมการที่โชว์ช่วงประกบคู่ยากครับ เพราะมันก็ต้องมาเสียเวลาในการเซ็นเซอร์ ปิดบังชื่อคู่แข่งรูปภาพนู่นนี่นั่นอีก เยอะแยะเลยครับ ลำบากผู้จัดทำแน่นอน <laughs> สู้ตัดไปเลยดีกว่าตัดออกไปเลยไม่ให้เห็นช่วงประกบคู่อันนั้นง่ายสำหรับผมมากๆครับ ให้เห็นเข้าเกมเลยนะครับ เมื่อวานมีท่านหนึ่งคอมเมนต์จากทางแพลตฟอร์มสีแดงนะครับบอกว่า อยากให้เห็นคู่ช่วงประกบคู่ว่างั้น ไปดูชุดเก่าๆคือที่เคยทำมาผมเคยทำครับให้เห็นช่วงประกบคู่มีผมเคยทำ มันลำบากมันยุ่งยากผมก็เลยเลิกทำไปพักหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน มาแล้ว ไปนี่ครับ ไปครับ เข้าฮอตไป เข้ามาขวางทางแล้วทีนี้ ขึ้นไป โจร6แต้มพบกับมาตรฐานนะครับ กองโจร6แต้ม เอาละครับประกบตรงนี้ เตรียมค่าฮอตเตรียมค่าฮอต ยื่นให้กินอ๋อยื่นให้กินทรงนี้ มาจูงนางเข้าหอ <laughs> พาหมายเลข24เข้าฮอตนะครับ เอาละครับคู่แข่งเวลาบีบ แล้วไปเข้าฮอสเขาก็คงอยากจะเข้าฮอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าลงมานี่แหละจะดีไหม แล้วเราก็กินไปทางนี้แล้วมาดัก2-1เนาะ เรามาดัก2-1ได้เลยนะนี่นะครับ มาดัก2-1เอาละครับไหวไหมเอ่ย ต้องถามตัวเองก่อนว่าไหวไหม <laughs> ดักตัวนี้ก่อนอย่าให้ลงมา เอาแล้วครับทีนี้ ลงไปเข้าฮอต ความหมายเราคือเราจะต้องฆ่าฮอตสายยาว ฆ่าฮอตสายยาวเขา เขาเข้ากินไม่ได้แน่ๆนะครับ ฆ่าฮอตสายยาว อ้าวเข้ากินก็เรียบร้อยนะครับแต่เขาคงอ่านนั่นแหละว่าถึงไม่เข้ากินก็ต้องโดนต้อนฆ่าฮอตที่หลังเหมือนเดิม อันนี้ก็แพ้เราไปนะครับกระดานที่1เรียบร้อยครับ เขาคงอ่านเกมไปแล้วนะครับ ขึ้นไปครับ ผมก็เดินอีโต้บ่อยๆก็ชักชินนะครับติด <laughs> เดินอีโต้นะครับบางคนก็บอกว่าชอบ ที่จะเห็นผมเดินอีโต้ให้ดูนะครับ เริ่มชินกับการเดินอีโต้อ้าวเจอตัดข้างซะงั้น โต้เจอตัดนะครับ โต้เจอตัดโต้เจอตัดขึ้นไป ขึ้นไป บีบเกมเข้ามา โผล่ขึ้นไป ขึ้นมาครับ ขึ้นมาขึ้นมา บีบกินฟรีหนึ่งตัวคงไม่ได้กินฟรีหรอกคงต่อ ขึ้นไปครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่สองนะครับ กระดานที่สอง เอาไงดีมาทางนี้ดีกว่า โอเค ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ เอาแล้วทีนี้ กินแลกตัวกัน เขากินมาทางนี้เรากิน น่าจะเสมอนะครับทีนี้ตัวนี้ ไปก่อน ก่อนอื่นต้องไปเข้าฮอตก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาแล้วมาแล้ว ขึ้นไปครับ ไปเข้าฮอตสองตัวดูสิ <laughs> เอาแล้วครับเขาลงมา เข้ากิน หนี ไป น่าจะแข่งกันเข้าฮอตเสมอกันไปแหละเกมนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ดูทิศทางก็ไม่น่าจะเอาเขาอยู่ คงจะชะลอเกมกันไป นี่แหละครับ ไปนี่ก่อน มานี่ จับนี่ อ้าวข้าวก็จบครับขอเสมอ ขอเสมอไปเลย โอเคคู่แข่งเข้าใจนะครับ มาดูเกมที่3ที่4นะครับคู่นี้ มาดูเกมที่3ที่4ขึ้นมา โอเค เขาย่อๆเราก็พุ่งขึ้นเลยนะครับโอ้ จะออกแนวกองโจรด้วย จะออกแนวกองโจร รีบตัดไหม รีบตัดไหมเอ่ย พุ่งขึ้นมา เดินดีจังเลยคนนี้ เราเป็นทรงกันไกลเขาก็เป็น จะเป็นกองโจรสองหน้าแล้วครับตอนนี้ เบียดไป ต่อให้กินฟรีไปก่อนหนึ่งตัว บีบกินฟรี <coughs> ไปครับ ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปครับ เสียบขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับผม มา เข้ากิน หนี ไป ไป กิน2เราจะไปเข้าฮอต2ตัวนะครับ หมากเท่ากันแต่เราอยู่สูงกว่านิดหน่อย เราจะได้เปรียบตรงที่ว่า เราจะเข้าฮอต2ตัวนี่แหละ มานี่ เข้ากิน ถ้าเขาฆ่าฮอตเขาเสียเปรียบนะครับ อุดก็ไม่ได้อีกแหละ อุดก็แพ้นะครับ เดิน1ไปอุด24นี่ก็โดนต่อ2เลย อุดไม่ได้นะครับ3 2 28ก็เหลือ2ต่อ1ถ้าเดิน3 2 28เดิน1ไป28ก็เหลือ2ต่อ1เหมือนเดิมนะครับ เดินอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะเป็นเหลือ1เท่า1เท่ากันแต่ว่าเราเป็นฮอตเขาเป็นเบี้ยนะครับ มันก็ไม่พ้นเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นไป เกมที่4ครับ ขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ เอาละทีนี้ คนนี้น่าจะถนัดเดินแต้มกองโจรสองหน้า นะครับดูลักษณะแล้ว ถนัดแต้มกองโจรสองหน้า ขึ้นไป ไปครับ ไปครับ มาครับ8มา12ส่วนมากจะเดินแต้มนี้ แล้วก็ต่อ12 16ส่วนมากก็จะเดินแต้มนี้ <laughs> อ้าวไม่ต่อเว้ยคนนี้ ถ้าไม่ต่อทรงนี้เราต่อขึ้นไปข้างๆนะครับ ต่อไปข้างๆรับกองโจรทรงนี้5มา9ไหมเอ่ยนิยมแต้มนิยมเลยนาน5มา9นะครับ เราก็ต่อ2ไป แล้วก็27 24นะครับแต้มนี้ทำอย่างนี้นะ แล้วส่วนมากเขาก็จะเดิน12 16ให้กินนะ เพื่อตัดออกมานะครับ เราก็เข้าฮอตไป17 13แต้มนี้เบียดเบียดเดินยากเหมือนกันนะครับเบียดเบียดนิดหน่อย คือมันสูสีกันมากดูแทบไม่ออกว่าฝั่งไหนได้เปรียบ เพราะว่าเขาก็สามารถมาเข้าฮอตได้ จังหวะมันจะอยู่ตรงปลายกระดานตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละ ลงไปนะครับ เขาเข้าฮอตปุ๊บ เราก็เดินก้าวไป6เขาขึ้นมาทรงนี้ เข้ากินไป2เขามักจะไปต่อ เดิน3 2 28นะครับแต้มนี้ เราจะได้โอกาสไปเดินไป2ไป7นะครับถ้าเขาต่อนะ2ไป7เราจะค้ำเขาเลยนะครับนั่นนะครับมักที่จะเดิน เห็นบ่อยมากนะครับแต้มนี้เห็นบ่อยมาก เสร็จแล้วเราก็เดิน2มา7ค้ำเข้าไว้นะครับทำให้เขาเดินไม่ได้นะครับ เดินตัวไหนตายหมด คู่แข่งยอมไปนะครับ มาดูเกมที่5ที่6ครับผมเกมที่5ที่6นี่คู่แข่งเดินแปลกๆนะครับออกข้างๆ <laughs> เดินก้าวแรกออกข้างๆงงเหมือนกัน เกมที่5ที่6ขึ้นไป เราก็อยู่ในสเต็ปเรานี่แหละ ไม่รู้ว่าเขาจะเดินอะไรเราเอาหมากที่มัน แน่นอนไว้ก่อน ก็สรุปแล้วก็คือตัดข้างนี่เองนะครับ ตัดข้างนะครับ แล้วเดินเป็นซะด้วยนะ เดินเป็นซะด้วย ขึ้นไปครับ ต่อขึ้นไป ฉีกออกมา ขึ้นไป ทีนี้เหวี่ยงตัวออกมาเตรียมยิง3เราขึ้นไปนี่ เขาจะยิง3 11 15นะครับนะ จังหวะนี้เขาเลยได้แค่2กินประกบไป ทีนี้ก็มานี่ ค้ำสูงนะครับค้ำสูงขึ้นไป มานี่ ค้ำสูงขึ้นไป เตรียมกินคนละตัว เอาละครับทีนี้ขึ้นมา18 14ไปเลยเขาก็คงกินคนละตัวเลยครับงานนี้ กดไม่ไปนะครับโทษที ทีนี้เราเข้ากินก่อน เพื่อที่ว่าจะมาล็อกหมายเลข14ไว้ เขาต้องเดินหนีแหละ17นะเขาคงไม่ปล่อยให้กินฟรีหรอกถ้าปล่อยให้กินฟรีก็คือเกมจบเลย เขารู้ตัวนะครับพอเดินหนีปุ๊บผมก็จะมาล็อกหมายเลข14ไม่ให้เขาเข้าฮอตได้นะครับ ทีนี้ตัดข้างทรงเดิม ตัดข้างเดินก่อนด้วยนะ แสดงว่าคนนี้ซ้อมมา แบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับซ้อมมาแบบนี้โดยเฉพาะ นานตัดข้างเดินก่อน ไปนี่ครับหลอกให้ขึ้นมาก่อนเอ้าไม่ขึ้นมาอุตส่าห์หลอกให้ขึ้น22 18เพื่อที่จะให้ยิง3หน่อย ท่านไหนสงสัยถามได้นะครับสมมุติว่าเขาไม่เดิน32 28แล้วเขาเดินมานี่ จะยิง3ยังไง นะครับสงสัยถามได้นะ <laughs> แต่ทีนี้เขาไม่เดินแล้วแหละเขาเดินตรงนี้มาก็เดินตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนดูคลิปวิดีโอในช็อตเด็ดของผมบ่อยๆคลิปสั้นจะรู้ว่าจะยิง3ยังไงนะครับ อันนี้ทิ้งคำถามไว้เกมสุดท้ายนะครับเกมที่6ใครไม่รู้สอบถามเข้ามาได้ ผมไม่รู้ครับอะไรนี่ยกมือได้เลยครับ ขึ้นมา ต่อไปครับ มานี่ ขึ้นไปครับ ไปครับผม ไปให้กินฟรีเลย กินฟรีเลย ไปเลยครับ ไปเลย ขึ้นมานี่ จับกินฟรีหนึ่งตัว ลงมาเข้าฮอส เข้าฮอสไป กินฟรีอีกหนึ่งตัว อ้าวเราก็กินฮอสสิครับ <laughs> เราก็กินฮอสสิมากินด้วยแบบนี้ไม่ได้นะครับโอเคครับ6 เกม